อืม เพราะมัน
เรนโบว์ขี้อ้อนไหม
มันมันเร็วมากเลยคือแป๊บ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 มันไม่ถึงวิแน่นอน
ฮะ บนไหม ฮะ โบขี้อ้อนไหม
มันไม่ถึงวิแน่นอน
โบขี้อ้อน
อืม
ขี้อ้อนเป็นนกขี้อ้อน
งั้นเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนครึ่ง sec เดี๋ยวเปลี่ยนครึ่ง sec ก่อนเพราะว่า
อ
ตอืนตอนก่อนหน้าที่เป็นครึ่ง
ม
sec อะมันไม่มีปัญหาไง อ่าโอเคได้ได้ได้
เป็นนกขี้อ้อน ดึงเจ็บมีกันอืม
ฮัลโหลครับช่วยถามนิดนึงปกติน้ำหนักมันเวท
ขี้อ้อนไหมเรนโบว์ขี้อ้อนสุดๆเลย
ปกติมันจะเกินก็เกินไปเลยไม่ถึงก็ไม่ถึงเลยทำไมมันถึงแบบหมิ่นเหม่จังหวะแบบนี้มันเกิด
อ่ะ ขี้อ้อนสุดๆเลยเรนโบว์อะ
มันเกิดจังหวะไหนครับมันถึงหมิ่นเหม่แบบนี้ครับ
อืมสุดสุดๆเลย ฟินสุดๆเลย อ่า
อ๋อตัดต่ออีกหน่อยนึง
อืมเคลิ้มเลยเคลิ้มเลย
อ๋อ ใช่ไหมครับ
เอ้ยเคลิ้มเลยเคลิ้มเลย
มันใกล้ถึงแล้วใกล้ใกล้ถึงน้ำหนักแล้วแล้วมันก็ตัดต่ออีกหน่อยนึง
เป็นโบกี้ออนไหม โบกี้ออนสุดๆเลย ฮะ ฮะ
อืม
เรนโบว์ครับ สวัสดีครับ
มันเป็นไอ้นี่ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวผมต้องไป
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ผมต้องไปแก้คือตอนเนี้ย
บ๊ายบาย
ผมอ่ะไปหน่วงเวลา
บ๊ายบาย
เพราะว่าคุณเอกชัยก็บอกว่าเขาดูไม่ทันเรื่องของ
บ๊ายบา
weight
ย
คือ weight มันยังเห็นไม่ชัดเลยว่าตอนเนี้ยก่อนที่มันเป็นศูนย์เนี่ยมันเหลือเท่าไหร่
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
มันเป็นศูนย์จริงไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันติดลบไปเท่าไหร่ดูไม่ทันเพราะว่า
บ๊ายบาย บ๊ายบา ยอ่ะบ๊ายบายก่อนนะ
คือถ้ามันติดลบเยอะเนี่ยก็ไป reset อีกสักรอบ
บ๊ายบา ย
แต่คราวนี้มันดูไม่ทันว่ามัน
บ๊ายบา
ว่ามันเท่าไหร่เออติดลบเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็เลยไม่อ่ะก็เลยหน่วงขึ้นไปเป็นหนึ่งจุดห้าวิ
ย เคลิ้มสุดๆเลย อ่ากินเก่งนะเราเนี่ย
อ่ะ เดิมเนี่ยมันแค่ครึ่งวิเอง
กลมแล้ว กลมแล้วกลมแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องกลับไปแก้ให้มันเป็นครึ่งวิเหมือนเดิม
กลมแล้วเรนโบว์กลมแล้ว
เพราะครึ่งวิเนี่ย ผมว่ามันมันทัน
กลมแล้วกลมตัวกลมเลย
มันตัดมันตัดต่อได้ เพราะว่าครึ่งวิเนี่ยมันไม่ใช่ทันแต่ตอนนี้มันเหมือนมันยังไม่ถึงไง
อืม
มันเหมือนแบบมันยังนับไม่ถึงหนึ่งจุดห้า sec เลยแล้วมันก็
กลมเลยกลมเลย
น้ำหนักมันก็ก็เกิน
อืม
อะไร นะถ้าไม่ตัด อ่าอืม
กลมสุด
ตอนนี้มันเป็นบ่อยใช่ไหม
กินเก่งใช่ไหมเรนโบว์กินเก่งใช่ไหม โบกินเก่งมากเลยกินทั้งวันเลย
อ๋อ
ขาดเรื่องกินไม่ได้เลยร้องเรียก
แสดงว่ามันเป็นจังหวะจังหวะที่แบบตัดต่อตัดต่ออย่างนี้
ฮะ
หลายหลายรอบเลยครับเหมือนว่าใกล้ถึงแล้วแล้วก็ตัดต่อ
ไม่มีอะไรกินเรนโบว์เนี่ยอยู่ไม่ได้เลยอ่ะไหน
เพราะว่าเส้นใหญ่
ดู อืม อื
เพราะว่าเส้นใหญ่มันไอ้นี่ด้วย
ม
เส้นใหญ่มัน มันตัดละเอียดเลย
<laughs> โอ้เจ็บอ่ะ <laughs> ดึงแรงไปหน่อย <laughs> แรงไปหน่อยใช่ไหม ดึงเบาๆนะโอ้เกิมเกิมจะหลับจะหลับ อย่าไปเล่นชอบเล่นเคสโทรศัพท์ ไม่เล่น ซนจริงๆซนไหม ซนเป็นโบซน ซนสุดๆเลย ซนเอ๊ะเอ๊ะชอบแกล้งแกล้งเรนโบว์ดีกว่าเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 เอ๊ะเอ๊ะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เอ้า นั่นน่ะดูดูดูด้วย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  <laughs> จับไปได้จับไปได้ โอ้ จับไปได้ นี่ นี่ เรนโบว์น่าแกล้งมากเลยอ่ะนี่เนี่ยนี่นี่ นี่ นี่เอ๊ะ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 จับไม่ได้จับไม่ได้ เอ๊ะ เอ๊ะ เนี่ยบ๊ายบาย บ๊ายบายอ่ะ ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมอ่ะอ่ะ อ่ะ นี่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  นี่ โบกลมเลยเนี่ย ตัวกลมแล้วเนี่ย อืม นี่แน่นี่เอ๊ะ